มงคลปริตร ที่มา ในมังครัตถทีปนี กล่าวว่า ครั้งนั้น ในชมพูทวีป มหาชนทั้งหลายมักจับกลุ่มสนทนาหรือประชุมกันในที่ต่างๆ มีเรื่องเล่าขานในตำนาน คัมภีร์นิทาน เรื่องหนึ่ง กล่าวกันว่าใช้เวลามากบ้างน้อยบ้าง ที่มากกว่าสี่เดือนจึงจะจบเรื่อง ก็มีที่นั่น มีมุมสนทนาวงหนึ่งคุยกันถึงเรื่องมงคล กระทั่งเกิดมีปัญหาขึ้นว่า อะไรเป็นมงคล อะไรไม่เป็นมงคล และใครบ้างที่รู้จักมงคล ต่างคนต่างเห็น ต่างมุมต่างมอง พวกที่ถือสิ่งที่เห็นเป็นมงคล ทิฏฐิมังคลิกะ ก็กล่าวว่า รูปที่ได้เห็นด้วยตาเป็นมงคล คือรูปโคอุสุภะและม้าอัสดร พวกที่ถือเสียงได้ยินเป็นมงคล สุตมังคลิกะ กล่าวว่า เสียงที่ได้ยินเป็นมงคล คือเสียงขับร้อง พิณพาทย์ ระนาด ของพวกที่ถือกลิ่น รส และโผฏฐัพพะ สิ่งที่พึงถูกต้องเป็นมงคล สุตมังคลิกะ กล่าวว่า กลิ่นหอมที่ได้สูดดม หรือรสโอชาที่ได้ลิ้มเลียเข้าไป นั่นแหละเป็นมงคล การถกเถียงกลายเป็นประเด็นที่ตกลงกันไม่ได้ ต่างฝ่ายก็ยืนยันความเห็นของตนว่าถูกต้องเป็นมงคล แต่ไม่สามารถอธิบายให้ฝ่ายอื่นยอมรับได้ ปัญหานี้ได้แพร่ไปจนถึงเทวโลกและพรหมโลก ชั้นพรหม อกนิฏฐภพ กระทั่งในหมื่นจักรวาล จนเทวดาและพระพรหมแบ่งออกเป็นสามฝ่าย เหมือนมนุษย์ หาข้อยุติไม่ได้ เป็นเวลาสิบสองปี จึงพากันเข้าไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ณ พระเชตวันมหาวิหาร กราบทูลถึงเรื่องมงคลที่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายเหล่านี้ถกเถียงกันอยู่ไม่สิ้นสุด พระพุทธองค์จึงทรงตรัสมงคลสูตร ตามคำอาราธนาของเทพบุตรว่าด้วยมงคลมีสามสิบแปดประการ บท รัตนสุตตัง ยานีทะภูตาติ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ วะอันตะลิกเข สัพเพวะภูตา สุมนาภวันตุ อโถปิ สักกัจจะสุนันตุ ภาสิตัง ตัสมา หิภูตา นิสาเมทะ สัพเพ เมตมัง ขออภัยค่ะ เมตตัง กะโรทะ มานุสิยา ปะชายะ ทิวา จะรัตโต จะหะรันติ เย ภะลิง ตัสมา หิเน รักขะทะ อัปปะมัตตา หมู่เทวดาเหล่าใดอยู่บนภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ในภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ ขอหมู่เทวดาทั้งหมดนั้น จงมีใจดี และจงฟังสุภาษิตโดยเคารพ ขอท่านทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงแผ่เมตตาไปในหมู่ประชาที่มนุษย์ มนุษย์เหล่าใดย่อมนำพลีกรรม คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านทั้งหลาย ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะเหตุนั้น ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาท จงช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้นด้วยเถิด ยังกิญจิ วิตตัง อิธะ วา หุรัง วา สุเคสุ วา ยัง ระตะนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตะถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเธ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะนั้นที่เสมอด้วยพระตถาคตไม่มีเลย แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี ขยัง วิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัชชะคา สักยะมุนี สะมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สะมัตถิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ พระสักยมุนี พระมีหทัยตั้งมั่น ทรงบรรทุทรงบรรลุธรรมใด เป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรม อันประณีต สิ่งไรๆ ที่เสมอด้วยธรรมนั้นไม่มี แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณยี สุจิง สะมาธิมานันตะริกัณณะมาหุ สะมาธินา เตนะ สะโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตติโหนตุ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญ มรรค สมาธิอันใดว่า เป็นธรรมอันสะอาด ปราชญ์ทั้งหลาย กล่าวสมาธิอันใดว่า ให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี เย ปุคคลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอเตนะ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ บุคคลเหล่าใดแปดจำพวก สี่คู่ อันสัตตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว บุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสุคต ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมาก แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี เย สุปปะยุตตา มะนะสา ทัพเหนะ นิกกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปัตติปัตตา อะตะมัง ขออภัยค่ะ อะมะตัง วิคัณหะ ลัพธา มุทา นิพพุติง ปุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ ระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ พระอริยบุคคลเหล่าใด ในศาสนาของพระพุทธโคดม ประกอบด้วยความเพียรดีแล้ว มีใจมั่นคง ปราศจากความอาลัย พระอริยบุคคลเหล่านั้น ถึงพระอรหันต์ที่ควรถึง หยั่งเข้าสู่พระนิพพาน ได้ความดับกิเลสเอง เสวยผลอยู่ แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี ยะทินทะขีโล ปะทะวิง สิโต สิยา จะตุพธิวาเตภิ อะสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสัง วะทะมา โย อริยสัจจานิ อะเวจจะ ปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ สะระ สะตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตติโหตุ เขาเสื่อนที่ เสาเขื่อนที่ฝังลงดินอย่างมั่นคงแล้ว ไม่หวั่นไหวเพราะลมทั้งสี่ทิศฉันใด ผู้ใดพิจารณาเห็นอริยสัจทั้งหลาย เราเรียกผู้นั้นว่า สัตตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะ สุเทสิตานิ กิจจาปิ เตโหนติ สุภัปปมัตตา นะเตภวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ สะระตะนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตติโหตุ พระโสดาบันจำพวกใด ทำให้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงดีแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันจำพวกนั้น จะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้า ท่านก็ไม่ถือเอาภพที่แปด แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี สหวัสสะ ทัสสนะสัมปทายะ ยะสัสสุ ธัมมา ชะหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิ ยะทัตถิ กิญจิ จะหู อ้อขออภัยค่ะ จะตูหะปาเยหิ วะวิปปมุตโต ชะจา ภิฐานานิ อภโพกาตุง อิทัมปิ สังเค ระตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตติโหตุ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาสอย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้น ย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมกับทัศนสัมปทา คือโสดาปัตติมรรคทีเดียว อนึ่ง พระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่อาจทำที่จะทำอภิฐานหก คือ อนันตริยกรรมห้า กับการเข้ารีตหนึ่ง แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี กิญจาปิโสกัมมัง กะโรติ ปาปกัง กาเยนะ วาจายุทะ เจตสาวา อภัสโส อัพโพโสตัสสะ ปจิชฌทายะ อภัปปตา ทิฏฐปทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเค ระตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตติโหตุ ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกาย วาจา หรือใจไปบ้าง เพราะความประมาท ท่านไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตัดความที่พระโสดาบันผู้เห็นบทคือพระนิพพานแล้ว ไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี วะนัปปะคุมเพ ยะถา ภุสะสิตัคเค คิมหานะมาสี ปะทะมัสสมิง คิมเห จะทูปมัง ธัมมะวรัง อเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ พุ่มไม้งามในป่า ที่ยอดมีดอกบานสะพรั่ง ในต้นเดือนคิมหะแห่งฤดูคิมหันต์ ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ เป็นเครื่องให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมาฉันนั้น แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยความสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี วโร วรัญญู วรโท วราหโร อนุตตโร ธัมมวรัง อเทสยิ อิทัมปิพุทเท รัตนัง ปณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ พระผู้มี ขออภัยค่ะ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ทรงประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิ สัมภวัง วิรัตตจิตายะติเก ภวัสมิงเต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ กรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นไปแล้ว กรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มี พระอริยบุคคลเหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอริยบุคคลเหล่านั้นมีพืชสิ้นไปแล้ว มีความพอใจอันงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนประทีปดวงนี้ ฉะนั้น แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี ครั้นจบพระปริตรแล้ว ท้าวสักกะเทวราชได้ตรัสเสริมเป็นคาถาดังนี้ ยานีทะ ภูตานิ สมา คตานิ ภุมมานิ วะยานิ วะอันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสะปูชิตัง พุทธังนะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ หมู่เทวดาเหล่าใดอยู่บนภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ในภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ จงพร้อมใจกันนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้เสด็จไปแล้วอย่างงาม ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี ยาทีนะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ วะอันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามิ สุวัตติโหนตุ หมู่เทวดาเหล่าใดอยู่บนภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ในภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ จงพร้อมใจกันนอบน้อมพระธรรม อันเป็นไปแล้วอย่างงาม อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี ยานีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ วะอันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะเทวะมนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตติโหนตุ หมู่เทวดาเหล่าใดอยู่บนภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ในพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ ขอจงร่วมใจกันนอบน้อมพระสงฆ์ผู้ดำเนินไปแล้วอย่างงาม อันเทวดาและมนุษย์บูชามาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี